สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะทุกคนนี่วันนี้มาทานข้าวกับปุ้ยกันค่ะนี่
อืม
อันนี้เป็น แกงผัก ฟันสิงโตนะคะนี่ใส่หมูสามชั้นแล้วก็ มีแคบหมูปะปนไปด้วยนะคะนี่แกงลาวๆค่ะเขาบอกว่า แกงเหมือนแกงผักขี้เหล็กแล้วเขาก็มีรสชาติขมเหมือน ผักขี้เหล็กค่ะ ก็อร่อยดีค่ะทุกคนนี่ แล้วก็นี่ค่ะ ไข่ทอดไข่เจียวนะคะไข่เจียวหอมแดงนะคะนี่ แล้วก็นี่ ปลาหมึกทอดค่ะนี่ค่ะ มาค่ะมาทานข้าวกันนะคะ นี่ก็ข้าว มาทานข้าวกับปุยกับพี่ไม้กันค่ะทุกคนนี่
สวัสดีครับ
กินเลยกินเลยค่ะ
กิน โอเค
มานะคะนี่ นี่คุณชายค่ะ มีอะไรก็ กินด้วยกันค่ะมีหยังก็กินหมดพี่น้องนี่เห็นบ่
อืม
เพิ่นบอกแต่ว่าเพิ่นปลาหมึกเพิ่นบ่กินค่ะ เป่าทั้งลาวทั้งไทยก็ขออภัยในเด้อจ้านี่เห็นบ่นี่
อืม
แซ่บบ่
อืม แซ่บหลาย
นี่ค่ะเห็นไหม ก็อร่อยดีแซ่บดีค่ะ แกง เสียงเก้าอี้แกงผักฟันสิงโตนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆมาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะจ้ะ นี่ แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บอีหลออีหลีว่าสั่น
อืมแซ่บอีหลออีหลี
เนาะ
อืม อืมมาเด้อกินข้าว
กินข้าวแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลายเนาะ
อืม
นี่ค่ะมานี่ ปลาหมึกค่ะนี่ แซ่บๆเนาะกินกับมือ แซ่บหลายเด้อมาเด้อจ้ามากินข้าวกับปุยกับพี่ใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเว้าทั้งไทยเว้าทั้งลาวก็ขออภัยเด้อจ้าฟังกันแน่เด้อ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
อืม บ๊ายบาย